สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สถานีเอ่ออุดมสุขใช่ปะ
ใช่
อุดมสุขนะคะ นี่ก็คือคอนโดที่เราจะไปอยู่ในอนาคต
หรอ หรอถามใครยังพ่อแม่
<laughs> เราจะมาอยู่ที่นี่ในอนาคตนะคะ เราวาดฝันไว้ว่าเราจะอยู่ชั้นบนสุดเราจะอยู่ทั้งฟลอร์
อ๋อชั้นชั้นดาดฟ้าที่ไม่มีใครอยู่
ใช่ ใช่ แล้วตอนนี้นะคะ ก็รอรถตู้อยู่ รถที่จริงที่เป็นรถของที่บ้านนะคะ
แล้วลงที่บ้านทำไม
บ้านรถตู้แบบนั้นนะคะ
ให้
แบบมันใหญ่ไป
ให้ชื่ออะไรนะ
ให้อะไร
ให้ชดมารับ
ให้คนให้นายชนมารับอะค่ะ ใช
ชดช้าตลอดเล่ ยจุดนี้ว่าต้องรอชดตลอด
ที่จริงมันก็เย็นดีนะ
กลับไปตักเตือนชดนิดหน่อย รักทุกคนนะ เกี่ยวกัน โหยกินเหงาไปไหน
แล้วไงต่อล่ะ
สนุกจัง
สนุกจังวันนี้ไปทำอะไรมาบ้างคะวันนี้เล่าประสบการณ์สิว่าคะว่าลืมอะไรที่บ้าน
วันนี้ก็ อ๋อคือวันเนี้ยนั่งวินออกมาใช่ป่ะแล้วคือแบบ คือคือแบบตอนแรกอ่ะไม่ได้เอากระเป๋าใบนี้มาเอาอีกใบหนึ่งใช่ป่ะแล้วคือเปลี่ยนใจว่าเออเอาใบนี้มาดีกว่าพี่กีไม่ใช้เออเอามาโหใส่ใส่ปากกาเรียบร้อยที่ชาร์จแบตเรียบร้อยรีเทนเรียบร้อย ลืมเอาตังค์ซื้อ นั่งวินออกมาแล้วเพิ่งนึกได้ว่าเฮ้ยกูลืมหยิบตังค์
แล้วมีการ แล้วมีการไลน์มาบอกตอนที่นั่งวิน
ไลน์มาบอก
แล้วกูก็กูก็ดันหยิบขึ้นมาด้วยนะ
ก็ เออใช่อะไรอย่างงี้แล้วก็แบบเอ้ยพี่เขาบอกว่า
เออ
ไม่มีตังค์ทอนก็ต้องไปแล้วก็เลยยืมตังค์พี่กีแล้วตอนเนี้ยก็ไม่เหลือตังค์เลยสักบาท
แล้วก็ไม่เหลือตังค์เลย แล้วฉันก็ไม่มีตังค์ใช้
ใช่เดี๋ยวฉันคืนให้ไงแล้วฉันก็ต้องไป
แล้วเดือนคืนให้เมื่อไหร่
คืนให้วันนี้เลยตอนกลับไปถึงบ้านห้าร้อย
จริงเหรอ อ๋อ
ขอ ขอเข้ากล้องหน่อยดิแล้วก็แล้วก็อันเนี้ยก็ไปเรียนมาสนุกมาก
ก็ยืมมาห้าร้อยนั่นแหละ อืม
คือแบบตอนแรกอะเรียนใช่ป่ะแล้วพอไปกินไปกิน afternoon ก็ว่าจะกลับไปเรียนต่ออีกแต่คือแบบเดี๋ยวชั่วโมงจะหมดไง
อ้าวนี่ยังไม่เรียนต่อเหรอ
เรียนคือเรียนไปแล้วรอบนึงไงเฮ้ยนี่แกรถไปอีเกียแก
อ๋อ แล้วไปอีเกียเหรอ
นั่งไปอีเกีย
ไปดิ
เออแล้วคือไม่ไม่เล่าต่อดิคือแบบ จะเรียนต่อไงคือชอบอ่ะเป็นคนตั้งใจเรียนไงคือจะกลับเรียนต่อแต่คือแบบเดี๋ยวชั่วโมงหมดไง
อืม อืม
เดี๋ยวออกจากบ้านไม่ได้ละอ่าเออต้องไว้ก่อน
อืม
เออก็แบบว่าไปนั่งทูจะมาซื้อน้ำแก้วเดียวนั่งประมาณสี่ห้าชั่วโมงโอ้แล้วนั่งสี่คนไม่ใช่นั่งคนเดียวมันไงหน้าไม่ด้านทำได้
<laughs> หน้าไม่ได้ทำไม่ได้นะ
พี่จะไม่ทนบอกเลย
พี่จะไม่ทน วันนี้พี่ก็ไปเจอปายมาสนุกมาก ถ้าใครได้ติดตามดูคลิปที่แล้วก็จะเห็นว่าเราไปกิน เอ่อ
คลิปที่แล้วอะไรวะ
มิสเตอร์โจนกัน เฮ้ย ฉันถ่ายคลิปไปก่อนแต่มันยังโหลดไม่เสร็จ
โอ้โหนานเนาะ
นานมาก
ค่ะก
โอเค
็
สองนาทีแล้ว
วันนี้ถ้าใครที่สั่งคอลลาเจนไว้ก็ อ๋อ
<laughs> เราขายคอลลาเจน
อ๋อยังไม่ได้ขายไม่ได้ขายค่ะนะคือ
นี่ถ้าถ้าขายแล้วถ้ากูยังดำขนาดนี้
ขายดำขนาดนี้ ก็คิดว่าคนบนรถเมล์จะว่าเราบ้าป่าวะคือแบบ
คงไม่บ้าเขาไม่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่
แล้วใส่ แล้วคือแบบริมถนนมาแล้วรถเมล์แบบเป็นสิบคันแล้วก็แท็กซี่ผมมองทั้งคันเลยเป็นอะไรอยากรู้จักก็บอก
ใช่ เราควรจะ bye bye เขาไหม
ก็ bye bye หน่อยก็ได้ที่จริงแล้วก็
ไม่เอาดีกว่า โอเค ไปละ ไปละ ไปละ